โอเค ก็นี้เป็น
Here we go.
คอนเทนต์นะครับ ก็คือเจอกันทุกสัปดาห์เนาะ ก่อนที่จะทำเพลงนะครับ แล้วก็ น่าจะลงใน YouTube นะครับ น่าจะลงใน YouTube แล้วก็อีกสักช่องหนึ่งนะครับ ที่เป็นช่องของ ที่ทำอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าช่องไหนที่ได้ใช้ คลิปนี้นะครับ นะ ก็คือเดี๋ยวจะมีข่าวมาให้นะครับ มีข่าวมาให้นะ
First blood.
วันนี้นะ วันที่ 6 นะครับ สิงหาคมนะครับ เป็นวันอังคารนะครับ เป็นวันอังคารนะ ก็ ช่วงนี้ก็ต้องนี่เลยนะครับ โอลิมปิกนะครับ ตอนเด็กๆผมเคยไปเล่นกีฬาเนาะ เคยเป็นนักกีฬาเหมือนกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงชีวิตที่ ดีนะ คนเล่นกีฬานะครับ สนุกแล้วก็ มีพลังนะ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ มาแสดงความยินดีกับ ฮีโร่โอลิมปิกของเราท่านหนึ่งท่านคนใหม่นะครับ จากกีฬาแบดมินตันนะครับ เดี๋ยวมาดู ข่าวจากเขากันนะ ได้ประโยชน์เนาะ นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ มาดูเกมของเราไปด้วยนะครับ แล้วก็ผมต้องพูดถึง มีไวรัลนะครับ ไวรัลของ นักยิงปืนนะครับ โอ้เข้าเกมผมเลยนะครับ ก็คือ นักยิงปืนจาก ตุรกีนะครับ เตอร์กีนะครับ ดังมากนะครับ เป็นเรื่องนี้ที่เป็นเรื่องที่ดังมากนะครับ
The revived flight will arrive in 1 minute.
แล้วก็ แกดังไม่พอนะครับ แกพาอาจารย์เท่งเถิดเทิงผมดังด้วยนะครับ ผมชอบแก๊งสามช่านะ สนุกดีนะ ก่อนไปข่าวของโอลิมปิกนะครับ มาดู ข่าวเล็กๆกันก่อนนะครับ ก็คือ มันมีคำเตือนนะ ว่าคนใช้ iPhone ให้ระวังระวังนะครับ ก็คือถ้ามีการแจ้งเตือนในลักษณะนะครับ ที่บอกว่าให้รีเซ็ตรหัสผ่านเนี่ยอย่าไปทำนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เนื้อหาข่าว ต่างประเทศนะ พูดดังนี้นะ ประมาณนี้นะครับ The Central Investigation Bureau on Tuesday warns Thai iPhone users on Tuesday not to grant permission if you receive a message requesting you can to sign in order to check your password since you could be hacked นะครับ
Chip terminal is almost ready.
ก็คือเขาเตือนว่า
The safe zone is collapsing.
เขาเตือนวันอังคารนะ ว่าคนที่ใช้ iPhone ในไทยเนี่ยนะครับ ระวังนะครับ ระวังถูกหลอกนะครับ จะถูก แฮกแหละนะครับ จะถูกแฮกถูกใช้ มือถือของคุณนะครับ ไป ด้วยวิธีการต่างๆนะครับ ก็คือให้เป็น scam อะเนาะหลอกให้คุณแบบว่าลงทะเบียนใหม่ ใส่ password ใหม่อะไรเงี้ยครับ ให้ระวังเนาะ อย่าหลงเชื่อนะครับประมาณนั้นนะครับ ก็เอาของนะเอาของนะ ไม่เอาของได้ โอเคไป เอาของนะ ประมาณนี้นะครับก่อนไปข่าว เรื่องโอลิมปิกนะข่าวเล็กๆทั่วไปให้ดูก่อนนะ ไอเพจนี่ไม่รู้ละแต่ว่า YouTube นี่ลงแน่นะครับเพราะว่าร้างเหลือเกินนะครับจะเล่นดนตรีก็ คือไอ้เจ้าของ YouTube เจ้าของเพจเนี่ยตอนนี้ที่กำลังคุยเนี่ยมันไปซื้อกีตาร์มานะครับแล้วก็แบบ อยากเล่นมากนะเล่นแล้วนะครับแล้ว ก็
The revived flight will arrive in
ความที่ไม่ได้เล่นนานเนาะกีตาร์โปร่งอะไรเงี้ยเนาะ มันเจ็บมือครับ มันเจ็บมือครับ
Airdrop has been delivered.
ก็เลยไม่เต็มประสิทธิภาพเท่าไหร่จริงอยากอัดแต่ว่าอัดเพลงเนาะ ผมอย่างนี้ดีกว่าอันนี้ผมอัดเพลงดีกว่า นะครับประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ระหว่างที่ คุยกันไปนี้ก็คือฝนตกไปนะ
Skill chip ready for upgrade.
ข้างๆผมนี่ฝนตกนะครับ ข้างนอกนี้นะ โอเค ได้อยู่มั้ง โอเคเกือบตายนะครับ โอเค เมื่อกี้เกือบตายนะ คิดว่าเราเป็น ลุงยูซุปนะครับ นักยิงปืนจากตุรกีนะ โอ้ดังมากนะครับ ดังคนเดียวไม่พอพาเพื่อนดังด้วยเยอะเลยนะ นี่คือสิ่งที่เราต้องการนะผมต้องการรถ ฮูเวอร์ ที่ลอยบนน้ำได้นะครับเป็นประโยชน์กับเรา เพราะเราคล่องเรื่องยานพาหนะในเกมนี้นะ ก็มาถึงข่าวดีกันนะครับก็คือเมื่อคืนใครได้ดูเนาะก็คือ คุณวิวนะคุณวิวเป็นนักแบดมินตันนะครับแบดมินตันเป็นกีฬาที่คนไทยชอบมากนะครับแล้วก็เป็นกีฬาที่เล่นกันทุกบ้านนะครับเรา <coughs> ได้ไม้แบตอันนึงเราก็ คนละไม้เนาะเราก็แบ่งฝ่ายกันเลยนะครับข้างถนนเลยนะครับผมเนี่ยเคยตีนะ
Airdrop has been delivered.
เคยตีแบตกับน้านะข้างถนน แบตจะบอกว่าเป็น ผมไม่สำหรับผมไม่ใช่กีฬานะสำหรับผมเพราะผมเล่นกันแบบว่าสนุกอะ่ะ มันคือการออกกำลังจริงๆโดยแท้เลยนะครับ ก็คื
The revived flight will arrive in 1 minute.
อผมไม่มีเน็ตเลยนะก็คือตีกันเลยครับตีแบตกันแบบปกติอะไรเงี้ยครับ ตีเอาแรงอะ่ะเอาเหงื่อครับ แล้วแถวบ้านมีแต่ผู้หญิงเนาะเขาชอบมาอยากให้เราเล่นด้วยเพราะว่าเขาได้พลังอะครับเราแบบมันไม่ได้ตายง่ายๆเนาะแค่ตีโต้มันก็ไม่มีอะไรไม่ลำบากอะไร แต่เพื่อนซีผมชอบเลยนะครับ 2-3 คนนะ มีอาจารย์คมสวัสดิ์ชอบนะครับกับอาจารย์ทอมนะไอ้ทอมนะทอมมันชอบนะครับ เป็นนักแข่งเลยเนาะตอนนั้นเนาะมันไปแบบว่า ไปแข่งไปอะไรอย่างเงี้ยเลยนะผมเห็นไปแข่งนะ ระหว่างนี้น่าจะไม่มีใครมา ฆ่าเรา จะได้คุยข่าวเนาะแป๊บนึงนะ ให้รอดก่อน <coughs> กลัวไม่รอดครับ โอเคน่าจะได้นะครับ นี่แหละนะครับ โอเคข่าวเนาะของเว็บไทยนี่แหละนะครับ Thailand กุลวุฒิ
Airdrop incoming.
วิทิสาร Silver เดนมาร์ก วิกเตอร์อเล็กเซน อาเซลเซนนะครับ Gold and Malaysia's Lee Zii Jia Bronze celebrate on the podium of the men's singles badminton at the
Airdrop has been delivered.
20 and 24 Summer Olympics Monday, August 5th, 2020 and 24 in Paris, France. Thai PM Srettha Thavisin immediately post a message praising Will Kulawut after the match end. Although Kulawut lost to Denmark Victor Axelsen 21-11 and 21-11. The silver medal that Will Kulawut won in this Olympic is a medal of pride. I believe it will inspire many new generation children to play badminton more.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Thank you, Will, for your dedication of body and mind in training for nation. Congratulations on this success as well. This really nothing to regret. Fight again next time. You are a hero to all Thai people, the Prime Minister said นะครับ ก็คือท่าน นายกเนี่ย
Tank has been delivered.
<coughs> นายกกล่าว ขอบคุณคุณวิวนะครับ ว่า เหรียญนี้นะครับก็คือภูมิใจผู้ดีใจมากเนาะที่ คุณวิวได้รับเหรียญนี้นะครับ แล้วก็เชื่อว่าจะมีเด็กอีกหลายคนนะครับ ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากการได้รับ เหรียญครั้งนี้
Chip terminal is almost ready.
นะครับประมาณนั้นนะครับ โอเค
Airdrop has been delivered.
นี่ก็เป็นข่าวหลักเลยของ EP นี้นะครับ แล้วก็ อีก topic หนึ่งบอกว่านะครับ Thailand จะฆ่าเราแป๊บนึงนะ
The safe zone is collapsing.
Thailand กุลวุฒิ วิทิตสาร Congratulate Denmark Victor Axelsen who beat him in the men's singles badminton at the 20 and 24 Summer Olympics Monday August 5th 20 and 24 in Paris, France. ก็คือคุณวิว ยินดีกับ แชมป์นะครับ คนที่เหรียญทองนะครับ ก็คือผู้เล่นจากเดนมาร์กนะ ประมาณนี้นะครับ
Airdrop
นี่เป็นข่าวเนาะนะครับ หมดยังอ่ะ โอเค ก็มีกีฬาอีกประเภทหนึ่งที่ผมเล่นตอนเด็กแล้วก็ชอบมากนะ ก็คือ พูดถึงให้มันได้ประโยชน์ด้วยเนาะนะครับ พอดีจากความเป็นสถาปนิกนะ ความเป็นสถาปนิกความเป็นผู้รับ
The revived flight will arrive in 1 minute.
เห มานะครับ เป็นผู้รับ เหมา ที่กำลังจะจดทะเบียนด้วยนะ
Airdrop has been delivered.
เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ใครที่ต้องการสร้างบ้านอะไรก็บอกผมได้นะครับ นะ แล้วก็กำลังหาชื่อบริษัทเลยนะครับ โอเค กลับมาที่เรื่องของกีฬาชนิดที่นั้นก็คือปิงปองนะครับ ปิงปองนี่มันภาษาอะไรไม่รู้นะ จีนมั้งนะครับ table tennis นะ ฝรั่งเนาะ ภาษาอังกฤษก็คือจะบอกว่า table tennis นะครับ ก็คือสาวไทยชนะฝรั่งเศสนะ เข้ารอบของ table tennis นะครับ ก็คือจะข่าวเนี่ยบอกว่า Thailand player ทาสินีสเวตบุตร จีนิพาสเวตบุตร and อรวรรณ พารานาง react after defeating the French team 3-2-2 in a women's team round of 16 table tennis match at the 20 and 24 Summer Olympics Monday, August 5, 20 and 24 in Paris, France. โอเค ประมาณนี้นะครับ ข่าวว่าอย่างนี้เนาะ
Airdrop
โอเค รอดไปนะครับ กลับไปเอารถก่อน เอ๊ะมีใครมาไหมนะ โอเค ไม่มี เดี๋ยวครับ
Airdrop has been delivered.
ครบเลยมั้ง EP นี้นะครับ ผมไม่ใช่อะไร ผมจะเล่นเกมต่อนะ ผมจะมาเล่นเกมนะครับ เป็นโรคจิต ชอบอัดเสียง ชอบอัด ชอบทำคอนเทนต์นะ จะไม่ดังแล้วก็ชอบทำคอนเทนต์นะครับ เอาไว้ก่อน ยังไม่รู้อะไรเป็นอะไรในอนาคต <coughs> ซ้อมไว้นะ แล้วก็ปล่อยหลายช่องด้วยนะอุตส่าห์คนมาตามแล้วมันก็ไม่บริหารนะครับ เดี๋ยวจะรู้สึกนะครับ
The revived flight will arrive in 1 minute.
เดี๋ยวก็รู้สึก เดี๋ยวรู้เรื่อง พอไปแล้วรู้เรื่องเลยนะ ครับ โอ้จบแล้วเนี่ยนะชอบ ของดีหมดเลยนะ นี่แหละได้ของดีเมื่อกี้คือมันเป็นเกราะนะครับเกราะนะ ของดีเลยผมใส่เกราะ เป็นเกราะที่ดีที่สุดในเกมนี้นะครับ มีผลต่อการชัยชนะเลยแหละ
Chip terminal is almost ready.
7ตัวนะ
The safe zone is collapsing.
The airdrop is coming.
Airdrop incoming. Down to the last 5 teams. Airdrop has been delivered.
เพราะว่ายิ่งอัดเยอะยิ่งเสีย
The last revived flight will arrive in 1 minute.
แค่นี้ก็ต้องพอแล้ว ประมาณนี้นะ ก็ต่อ ไม่ลุมกันแล้วไม่ช่วยแล้ว
Only 2 teams left, getting close to victory.
โอเค ดูวิธีละ
Airdrop incoming.
The airdrop is coming.
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered. The safe zone is collapsing.
5 ตัวแล้ว โอเค จบคอนเทนต์นี้นะครับ ครบ นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ จบได้ดีนะครับ ดีกว่าแพ้เนาะ นะ สำหรับแก๊ง YouTube ที่รอฟังเพลงก็ นะรอต่อไปนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวทำให้ฟัง นะครับ โอเค ก็ ดีใจนะครับกับคุณวิวนะครับ คุณวิว ยอดนักเทนนิส เอ้ย ยอดนักแบดนะครับ ดีใจมากๆนะครับ เมื่อคืนถ้าได้ทองจะดีใจมากกว่านี้อีกนิดเดียวนิดเดียวนะครับ ยังมีเวลาอีกเยอะนะครับ โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับผม